โอ้ฝันดีครับเด้อฝันดีฝันดี
โอ้ ฝันดี เอาไปเสี่ยงบ่แม่
จ้าฝันดีฝันดี
โอ้ ลงทุนไว้แล้วแม่นบ่นี่
จ้าลงทุนไว้แล้ว
หาลอตเตอรี่หาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้แล้ว
ได้หลายใบแล้วได้หลายใบแล้ว
ปาดโอ้พี่น้องเอ้ย ได้หลายใบแล้วครับผม โอ้ ได้แล้วมาฝันดีบ่แม่มานอนกอดบ่
เอามานอนกอดแล้วก็ฝันดีขนาดเนี้ยว่า
โอ้ โอ้ ตัวเดียวบ่แม่หรือว่าจักจักชุดจักชุด
เขาก็ซื้อ ซื้อ คนมากมากฝันนอกฝันคนมาบอกว่า เออ
อ่ะ
ถ้าเอาพัฒละก็อย่างต่อจงเดี๋ยวสิพากันเฮ้คือจังหวัดว่าหันเนี่ยแม่ก็ซื้อเบิดทุกโตนั่นล่ะ
เออสิสิ สิไขว้เขวติ
เออถือว่าเก๋
โอ้
เอาแม่ก็ซื้อเบิดทุกโตนั่นล่ะ
ก็ อืม ก็ ลงทุนไว้ทุกตัว เพื่อความเสี่ยงนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ อ่ะ ก็ลงทุนไว้หมดทุกตัวว่าสั่นพี่น้อง <laughs> เออ แต่ฝันจังไดแม่แต่ว่าจังไดแต่ว่าฝันดี
ฝันว่า อยู่อยู่ในวัดนั่นล่ะอยู่ฝันว่าอยู่ในวัดนั่นล่ะน้องฝันอยู่ในวัดนั่นล่ะ
อ่ะ
ฝันฝันเห็นเพิ่นเป็นพญานาค อันนี้
โอ้
เพิ่นอ้าปากขึ้นเพิ่นบอกว่าอยู่ในปากมันก็มีลูกแก้วว่าซั่นบัดนี้น้องสาวก็เลยอ้าปากขึ้นลูกแก้วเลยเด่นใส่ คนหลายหลายเด่นใส่เบิดทุกคนเลยเป้งปังเป้งปังเป้งปังเบิดเลย
โอ้ลูกแก้วฟงออกจากปากปูบ่อยแม่
ฟ้องออกจากปากคนฝันแล้ว
โอ้ เอา
มันเป็นนิมิตที่ดีเด้นี่มหาเฮงเป็นฝันดีเด้นี่เพิ่นว่า
บ่
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นฝันว่าคันเห็นแก้วแหวนเงินทองนี่มันสิดีเด้เพิ่นว่า
โอ้ โอ้เห็นเห็นลูกแก้ว ฟงออกจากปาก
แม่น
เออ โอ้ ปูเพิ่นมาหาว่าติ
แม่นเพิ่นมาหา ทุกงวดนั่นล่ะครับ คันคันฝันคันไอเลขแล้วเพิ่นสิข้อเพียอยู่หั่นล่ะมันก็บอกฝันนั่นฝันนี่
อ่ะ
อ่าถ้างวดใดเป็นตาบ่เข้านี่มันสิเป็นลายต่างดอกอันนี้บ่เป็นลายต่างเป็นงวดที่ดีอยู่
อ่าอ่าเป็นนิมิตที่ดีที่ว่าอ่าฝันเห็นลูกแก้วลูกหยังนี่ติ
แม่น
โอ้ อืม
บัดนี้บัดนี้ยายเพิ่นยายเพิ่นก็ฝันเพิ่นก็ผู้เพิ่นซื้อเลขแล้วน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ฝันดีอัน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 นี้บ่เว้าดอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องหยาบ <laughs>
ฮะ
มัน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 หยาบก็เลยบ่เว้าสู่ฟังดอก
เออเออมันเป็นเรื่องที่ว่าออกอาการอากาศลำบากอ่าอากาศบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าฝันลักษณะนี้คือฝันดีแม่นบ่
ฝันดีฝันดี
ฝันเป็นจะได้เงินได้ทองแม่นบ่แม่
แม่นฝันเป็นตาได้เงินได้ทองแต่ว่าเลขปู่ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นลงเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่างวดนี้เข้าอยู่เด้อเลขน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้มันสิเข้าต่อคนบ่เอานั่นแหละว่าซั่นว่าเอาอีกแล้วว่ะ
ฮะ เอ้า
ตัวคนบ่เอาเนี่ยมันตัวใดน้อวะ
เพิ่นเพิ่นมาบอกบ่แม่เพิ่นมาลงแบบไหน
เพิ่นเพิ่นมาลงปู่ใหญ่นะเพิ่นมาลงปู่ใหญ่
อ่าอ่าอ่า
อันครูบาอาจารย์องค์ใหญ่เพิ่นล่ะโดนๆปีหนึ่งเพิ่นลงเที่ยหนึ่ง
โอ้ครับผมครับผม
เพิ่นลงแล้วเพิ่นบอกว่าถืออยู่ดอกเลขนะแต่ว่ามันแต่ตัวสิสู้บ่เอาแหละเพิ่นว่า
อืม
แม่นตัวใดเนาะบาดนี้ก็สิบ่แม่นหาหนึ่งบ่เนาะ
เออ
แม่ อย่าสิฟังความแม่บัวเด้อล่ะ
อ้าว
เออ
ที่ว่าจังซั่นเนาะถืออยู่ติแต่โตโตสูบ่เอาแม่นบ่
แม่นแต่ว่าแม่บัวเอาเบิดซุตัวเด้แม่บัวเอาแต่หาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งไปแล้ว
แน่ โอ้มี
เอาไปละไปกลับไปกลับนำแล้ว
อ่า
คือลอตเตอรี่ได้ล่ะ
อ่าเอาคือที่แน่ๆของเอ่อแนวทางแม่บัวนี่ก็คือห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่าแล้วก็เก้าหนึ่ง
จ้า
โอ
เอาเอาแล้วมาว่าตัวเลขเริ่มเกิดพ่อ
้ ว่า
อันขอเบอร์โทรกับขอหลายเนี่ยเอาเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
เอาครับผม
อ่าเอาเบอร์โทรเด้อเบอร์โทร
อ่าอ่าอ่า
ศูนย์แปดหก
อ่าครับผม
สองสองห้า
อ่า
หกหนึ่งสี่ศูนย์
อ่า
จ้า
โอ้เอ้าเป็นจังไดแม่ที่ว่าตัวไหนตัวที่ว่าบ่เอามันมีอยู่บ่เหรอ
อันที่เว่าควบซื้อเนาะ
ครับ
แม่บ่มักเจ็ดหนึ่ง
อ่ะแต่ว่าโอ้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 แม่บ่มักเพราะว่าแต่ว่าปู่เพิ่นอ่าชี้ไทป้ายทะเบียนก็คือหกหนึ่งแม่นบ่แม่
แม่นแม่น
แม่ก็เลย
นั่นไอ้นั่นเดี๋ยวป้ายเถอะอันมันนั่นเนี่ยเบิ่งเอาเบิ่งเอามันว่าเบิ่งป้ายทะเบียนเบิ่งป้ายทะเบียนว่ากันมา
อ่ะ
ทีนี้แนมไปก็หกหนึ่งเบิ่งเกิ่งอยู่ว่าทีนี้
นะ
ก็เอาก็สิเอาเก้าหนึ่งก็ย่ำตีลังกาคือเมืองหันเนาะ
เออเออเฮากันไว้กันไว้
สองกอแหม่สองกอเฮาเนี่ยมันบ่ออกหกสองเด้
อ่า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 
เออเขาไปตีใส่เก้าสองนั่นว่าล่ะ
ครับ
เออมันก็มันก็ตีลังกาก็เลยก็เลยเอาเก้าหนึ่งนำเด้
เออก็เลยกันไว้กันไว้เนาะ
แม่นแม่น
อ่าเพื่ออ่าบ่อยากให้พลาดพี่น้อง แต่ว่าแม่บัวเนี่ยในใจแม่บัวคือเจ็ดหนึ่งนี่เอาไว้อยุแต่ว่าเอาไว้หน่อยแม่นบ่
แม่นเอาไว้หน่อย
เออ
พอดีกะอันแม่บัวกะยากอันนำมันหลานชายเพิ่นบวช
<laughs> ครับผม
เออเพิ่นสิบวชเพิ่นก็เป็นเด็กเกเรนั่นแหละบัดนี้คือจังใดบ่นี่ฮ้องไห้มากราบตีน
อืม
เอออยากบวชว่าซั่น
ครับ
บวชแล้วสิบ่สึกเลยว่าซั่นว่า
โอ้สาธุอนุโมทนา
สาธุจ้า
เออ
คืออันกองบวชกับกองบวชอนาถาดอก
อ่าอ่า
เออจกหันยืมนี่ล่ะมาใส่เอาให้มาว่าแต่มันเป็นกองบวชอันอยากให้มันบวชนั่นล่ะ
อ่า ครับ
เออบัดทีนี้ก็มาบวชท่มใส่งานงานปู่เพิ่นที่ที่เพิ่นสิอั่นเฮ็ดในวันที่สองนี่ล่ะ
โอ้บวงสรวง
อืมบวงสรวงใหญ่แล้วก็เป็นบุญกฐินนำ
ครับโอ้บุญกฐินพร้อม
จ้า
โอ
ก็มีซุม
้
เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมมายามหลายหลายมหาเฮงกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ
โอ้เอาครับผมเอา
กราบขอบพระคุณหลายๆที่มาเยี่ยมมาเยียนแม่บัว
อ่าจะพลาดบุญ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ถือเลขเด้อ
เออ
เออคันต้อนรับบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยหลายๆมันหลายคนเนาะจักสิงวกเว้านำไผแหน่
<laughs> อ่า เอ่อน้ำมันเฮาธรรมดาเนาะแม่เนาะธรรมดาละบ่เป็นหยังดอก
จ้าแม่นอยู่
เข้าใจอยู่ดอกคนส่วนหลายกับเฮาเฮาอยู่น้ำบ้านเฮาเนาะ
แม่น
อืมธรรมดา
แม่น จักสิเว้านำผู้ใดบางคนก็บ่ได้เว้านำ
อ่า อ่า
เออขอโทษขออภัยหลายๆ
เอ่อ
ผู้เพิ่นมาเพิ่นมาจากสกลนครก็มีมาจาก
ฟาดโอ้
มาจากอันสารคาม
อ่า
แล้วก็มาจากอัน อุบลราชนามา
อ่า
โอ้ยจัง เพิ่นจะแม่นเพิ่นดีหลายเพิ่นมาเพิ่นก็มาร่วมทำบุญมานี่นำหลวงตาหลวงพ่อ
นะครับผมครับผมเนาะโอ้เอาเอา
จ้าครับ หลายๆให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
เออ
โอ้ แต่ว่าชุดสามตัวนี้แม่ชุดสามตัวนี้เป็นจังได
หลาย ชุดสามตัวนี่แม่เอาห้าหกหนึ่ง แล้วก็หก เฮ้ยขอโทษเว้าผิด
อ่ะ
เก้าหกหนึ่ง
ครับผม
ค่ะแม่นี่ ก็คือแบบว่าเอาไรเกิบว่าซั่นเถาะ
เอาหลายเติบ
เออซื้อลอตเตอรี่
ครับผม
อืม
อ่า
เพราะว่า
เออ
บัดนี้ซื้อแล้วนี่ฝันเด้บัดนี้ ฝันบัดนี้เห็นสร้างหลายหลายมหาเฮงจังได๋ก็บ่รอดงวดนี้
เก้าหกหนึ่งหรือบ่แม่
เก้าหกหนึ่งกับห้าหกหนึ่ง
เอ้า ศูนย์เก้าหนึ่งที่ให้ให้มาตองวัดแม่ศูนย์เก้าหนึ่ง
แม่นอยู่ แม่นอยู่อันอันหกอันห้าหกหนึ่งนี่ มาตีเอาเองล่ะล่ะเพราะว่า
จะ โอ้
มาฮอดมาฮอดเพิ่นมือหานิ้วเพิ่นตบหัวเป๊ะโลด นี่ล่ะ โทนามันเพิ่น
หือ
จับใส่เลยแล้วก็ว่าหาคักๆแล้ว
โอ้เอาฝ่ามือฟาด
แม่น
โอ
เอาฝ่ามือฟาดหัว
้ ครับ
นี่ล่ะโตนามันเพิ่นวาง
โอ้
แม่บัวก็เอาหาใส่ตัว
โอ้แต่ว่ามันก็มีอยู่หาหนึ่งหกหนึ่งนี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
เออโอ้เพิ่นเอาฝ่ามือฟาดหัว
เออ
เออก็เลยตีเป็นตัวนี้เลยฝ่ามือกับหานี่ติ
แม่นแล้วหานิ้วแล้วฝ่ามือเพิ่นก่อนก่อนสิตกก็แนมไปเห็นมือเพิ่นหานิ้วคักๆนี่แล้ว
โอ้
เตะลงใส่หัวเลย
อ่าหัวหาหัวหกอีกนี่เนาะ
จังว่า
เออหัวหัวหาหัวหกอีก
บ่ บ่บ่ตีไปไกลที่เลขเพิ่นให้นี่ล่ะเอาตัวเพิ่นให้นี่นอกนอกจากเขาสิมาเพิ่มเติมเอาเท่านั้นล่ะ
<laughs> โอ้ครับผม
แต่ว่าก็มัก
อืม
มักละ
เออ
แม่บัวก็ซื้อห้าหกหนึ่ง
อ่า
อ่าเก้าหกหนึ่งนี่แหละ
เอาหมุนไปหมุนไปหมุนมาอยู่เนาะแม่เนาะ
มัก หมุนไปหมุนมา
อืม
อ่ะแล้วแต่ผู้มักดอกว่า
อ่าอ่า
อ่า เออคือไล่ไปคืองวดบางหันเห็นบ่
อ่า
คืองวดบางหันนะโอ้ยเก้าหกไอ้ไอ้จังก็เก้าหกสองจังได้กับเก้าหกสองแต่ออกมาแม่นอีหลีโอ้
อ่า
ย
เพราะว่าอ่าสองหกสองเก้าเว่าอยู่ว่าปานนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมอ่าอ่า
งวดนี้ก็งวดนี้ก็ตามความแม่บัวมักเด้อตามความแม่บัวมัก
ครับ
อ่ะก็ถ้าแม่บัวนี่มักหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เนี่ย
โอ้
บัวมักหันกะ
อ่าอ่าอ่า
เก้าเก้าเก้าเนี่ยเก้าก็มักอยู่แต่ว่าหังบ่หลายแต่ว่ามักมักหาหนึ่งกับหกเพราะว่าเพราะว่ามันมาต้นกับสูตรโบราณของแม่บัวแม่แม่บัวมีสูตรโบราณ
โอ้ โอ้ครับผมอ้าว
อืมงวดงวดที่แล้วมันก็ชนหกสอง
โอ้
งวดที่แล้วมันชนหกสองตัวเดียวงวดนี้มันชนสองตัวมันชนหกหนึ่งกับอันเจ็ดหนึ่งแต่ว่าผู้ฟังน่ะก็เอาเอาเบิดทุกตัวในเด้อสิคืองวดว่าหันเด้
โอ้ อ่าอ่าโอ้ครับผมอืมเอาสัญญาณบ่มีแล้วบาดนี้
เอาฟังเว้าอยู่
อย่างเงี้ย เจ้
อืมบ่มี
<laughs>
หยุดหายใจ
โอ้ เออ <laughs> เอาที่แน่ๆก็ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่าตัวกันเก้าหนึ่งอีกเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่าแล้วก็สามตัวมาเพิ่มเติมพี่น้องห้าหกหนึ่งฟัง
จ้า
อ่าฟ้าห้าหกหนึ่งอ่า
พี่แกพี่กายนี่เด้อมหาเฮง
ครับ
พี่กายนี่สิสิจัดงานจังซี่ล่ะ
อ่า
เออเพิ่นก็ให้เลขมาเพิ่นก็ให้เข้าทุกปีเด้
ที่
เออเข้าทุกปี
โอ้
พี่กายนี่ก็เข้าได้เฮ็ดพี่กายนี่เข้าสามตัว
โอ้
เดี๋ยวโอ้ยพากันฟ้อนเบิดบ้านเบิดเมืองเลยแล้วตุ้มตุ้มปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นคือเก่าเพราะว่าทุกปีเลยแหละที่บวงสรวงเพิ่นนี่
อ่า
สิสิถือตลอด
โอ
จัก้ มาละสิบกว่าปีมาละเด้
โอ้ถือแม่ตลอดเลย
จ้าตั้งแต่สมัยตะกี้มันมันมันบ่มีโซเชียลเนาะมันบ่มี
ครับผม
ยูทูบ
อื
ก็ออกต่อปากต่อคำกันไปก็ทุกปีก็
ม อ่า
มาร่วมกันปีนี้ก็ร่วมกันอีกแล้วนี่
ครับ
ทั้งคุณหญิงคุณนายทั้งผู้เขาเคยถือกน้ำหนาผู้เขาเคยปากต่อปากสามารถพอเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมานี่
โอ้โอ้โอ้ครับ อ่าอ่า
เอฟ ซี เพิ่นมาหา
อืม
เพราะว่าเขาเคยได้เขาก็มาถามว่าเลขตัวใดก็มานั่งคุยกับกับผู้ฝันเลยล่ะค่ะเออ
อืม
แต่ว่าผู้แปลงเลขค่ะแม่นแม่นแม่บัวนะ
<laughs> ผู้วิเคราะห์
เออ
ผู้วิเคราะห์
เออผู้วิเคราะห์
เออ
ผู้ฝันก็คือฝันมาเออได้หกหนึ่งได้เอี้ยเออ
อ่า อ่า อ่า
แต่ที่นี่ก็เอี้ยก็มาแปลงมาเบิ่งไล่เบิ่งเขาสูตรโบราณตัวนั้นเขาสูตรโบราณเขาตัวนี้เออเขามา
อ่า อ่า
ได้จับใจกันมันก็ได้จังซี่แหละ
โอ้ ครับผม
อืม
โอ้ เอาก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ามีประมาณนี้ล่ะ
อืม เนาะ อ่า เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะฝากอ่า เอฟ ซี ฝากตอน เอฟ ซี เนาะสำหรับตัวเลขแม่บัวครับผม อืม อ่าครับแคปหน้าจอครับผม อ่า
เอาเท่านี้เนาะมหาเฮงเนาะ
เอาครับผมครับผมเอาขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
จ้าสาธุขอให้โชคหมันกันทุกผู้ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
อ่า ครับผมสวัสดีครับ อ่าพี่น้อง อ่า ตามนั้นเนาะ สรุปให้ครับ อ่าเนาะแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะสำหรับแม่บัวเพิ่มเติมมาเพิ่นวิเคราะห์มาได้อพี่น้องเด้อ อ่า แม่บัว ปูดำ เนาะมักสุดๆก็คือหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าเนาะเฮงๆปังๆครับ อ่าเนาะ เดี๋ยวจะ กลับกล้องเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเอาแคปหน้าจอครับผม โอ้ลมแรงมาก แคปหน้าจอพี่น้อง อ่าครับผม เอาเป็นไงเห็นกันไหม อ่ะแคปหน้าจอครับ อาจจะหลายจอเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางแม่บัวปูดำครับ โศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับ